สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับเชฟกระทะรั่วกับเมนูผัดเห็ดเผาะหนัง นี่ บัดนี้เฮาเตรียมเห็ดเผาะแล้วก็มาตำบักพริก ตำพริกเสร็จก็มาค้างไฟบัดนี้ เอาทะค้าง บัดนี้เอาพริกที่เฮาตำเมื่อกี้ครับ มาผัดมันหอม มีพริกแห้งนำเด้อครับ มันหอมๆ ใส่กระเทียม ระหว่างผัดรอพริกหอม พริกหอมเฮาก็มาปรุง มาตวงเครื่องปรุงถ่า ปรุงเสร็จ บักพริกหอมพอดี เอาเห็ดเผาะใส่ลงไป ใส่หลายแท้หัวหน้า กินหมดบ่น้อน่ะ ใส่ไปครับ บัดนี้ ใส่ผัดปุ๊บ นี่ พอได้ที่หน่อยปรุง นี่ ใส่ซอสหอย ธรรมดาที่ไหน นี่ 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 ใส่น้ำปลา นี่ ที่ตวงเมื่อกี้ใส่ลงไป เกือบบ่ถืกกระทะ <laughs> ผัดครับ บัดนี้ผัดครับ ผัดให้มันเข้ากัน นี่ก็ถิ่มไว้สัก 5 นาที ประมาณนั้นละ บัดนี้มาเปิดเบิ่ง นี่ ได้ท่า เข้าท่าแล้ว บัดซิมแหน่หัวหน้า ซิมแหน่ เป็นได ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง นี่ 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 เฮ้ย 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 นี่ แซ่บคัก มา มาครับ นี่ขั้นตอนนี้สำคัญเด้นี่ ต้องใส่ไข่นำครับ คือจั่งผัดผงกะหรี่อะครับ ใส่ไข่สักฟองหนึ่งครับ ตี ตีครับ บัดนี้ ตีไข่มันเข้ากัน เสร็จปั๊บก็ใส่ผัด บัดนี้ก็ผัด ถ้าไข่สุกแล้วบัดนี้ คนไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ละ สุกประมาณนี้ น่าสิเข้าท่าแล้วล่ะ เข้าท่าแล้ว สุกแล้วครับ บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่โหระพา ใส่ธรรมดามันบ่เท่ ไปไหน ไปไหน นี่ เข้ากระทะ เข้ากระทะนำ ออกกระทะนำ นี่ นี่ก็ผัดครับ โอ้ย กลิ่นหอมคักหัวหน้าเอ้ย บ่อยากสิเว้า ครับ หลังจากนั้นเราก็เทใส่กะละมังครับ ถ้าถ้วยมันน้อย อันนี้กะละมังมันใหญ่ เทเสร็จเอาผักโรยจักหน่อย อุ้ย เป็นตากินแท้หัวหน้า นี่